ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับมาราศีปูฮะราศีนี้ธาตุน้ำนะครับใครที่อยู่ในราศีนี้สามเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะฮะว่างานจะเกิดขึ้นบ้างนะครับเงินกับความรักเอาไว้ก่อนนะฮะเอางานก่อนงานคือเงินเดี๋ยวมันไหลเข้ามาเองนะครับและที่สำคัญคือความไม่มั่นคงในเรื่องงานนะฮะช่วงปีนี้ คนราศีกรกฎบางคนจากมีงานก็ตกงาน จากตกงานอยู่ดีก็มีงานและได้เงินเยอะและมีงานแบบเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยคือแบบพลิกหน้าพลิกหลังมั่วไปหมดเลยจริงๆนะบางคนอาจจะได้เข้างานแบบจาก ตกงานอยู่อยู่ดีไปเป็นราชการเลยก็มีนะฮะอยากจะทำเอกชนหรือเคยทำเอกชนเลยมาคือมันพลิกไปพลิกมานะครับมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นี่มันไม่ใช่ว่ามันต้องเป็นอาชีพนี้ทุกคนทั้งราศีไม่ใช่ครับเพียงแต่ว่าช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่ากรกฎ มันบางคนมันไม่ค่อยมั่นคงนะครับมันก็เลยห่วงและกังวลสามเดือนสุดท้ายจะเป็นอย่างไรยิ่งเครียดไปใหญ่เลยนะครับมาครับเรื่องแรกครับในเรื่องของงานนะครับที่เด่นๆเลยนะฮะมีดวงที่จะได้ย้อนกลับไปทำโปรเจกต์หรืองานหรือทีมเดิมนะครับหรือบริษัทหรือเส้นทางการทำงานเดิมๆนะฮะเรื่องแรกก่อนนะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับอาจจะ ใครบางคนที่ทำงานอะไรอยู่แล้วปรากฏว่าเคยทำงานมา สองสาม อาชีพและปัจจุบันอยู่ทำอะไรอยู่แล้วก็อาจจะว่างงานหรือก็ตามนะครับมันก็มีดวงที่อาจจะได้โยกย้ายกลับไปทำงานในสายเดิม หรือทำงานออฟฟิศเดิมหรือทำงานอาชีพเดิมหรือทำงานกับทีมงานเดิมก็ได้นะครับหรืออย่างน้อยการเปลี่ยนแปลงอาจจะได้กลับไปทำโปรเจกต์ที่มันค้างค้างหรือหยุดนิ่งมานานแล้วเราอาจจะไปทำเองหรือจะมีการ ถูกใช้นะครับให้รื้อแผนใหม่ปึ้งก็เอาสิ่งนั้นมาทำงานหรือว่ามาทำในช่วงจากนี้ไปนะครับฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการย้อนอดีตนะครับในบางเรื่องเขาย้อนอดีตนี่ยังหมายถึงบางทีคุณอาจจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าได้เจอหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานหรือใครที่เราไม่ได้เจอกันมานานนะครับที่แบบนานๆมากๆเลยนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะอาจจะเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือว่าหลายๆคนเลยก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะกลับไปที่งานเก่าอะไรเหล่านี้นะครับมันเป็นการย้อนอดีตทางใดทางหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งแค่ฝันยังคุณยังฝันถึงอดีตเลยนะในช่วงช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็อนาคตก็ยังมีแบบนี้ด้วยนะครับแล้วที่อีกอย่างหนึ่งนะครับดวงถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวพันกับชาวต่างชาตินะครับมันก็มีดวงการปฏิสัมพันธ์เพิ่มเติมเข้ามาหรือว่ามีกิจกรรมกับชาวต่างชาติกิจกรรมกับ หรือเราเดินทางก็ได้เนาะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้นในเรื่องงานนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดบางทีงานเรามันต้องนั่งโต๊ะบางคนทำงานราชการนะมันไม่ได้ไปไหนนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะมันก็จะเป็นรูปแบบของ บางทีอาจจะเป็นคนที่เข้ามาติดต่องานหรือตัวเราอาจจะโดนให้ไป ทำงานนั่งส่วนอื่นฝ่ายอื่นโต๊ะอื่นเก้าอี้อื่นหรือต้องเดินทางไปติดต่อคุยกับ ชาวบ้านนะฮะหรือว่าได้ไปปฏิสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแสดงว่ามันเป็นช่วงของการเปิดสังคมใหม่ๆ นะฮะแล้วก็บางคนก็อาจจะเปิดตัวนะครับในการทำงานทำธุรกิจหรือบางคนอาจจะได้ทำอะไรที่เราอยากทำมานานเห็นไหมครับแปลว่าคนราศีกรกฎไม่นิ่งเลยเห็นไหมมันอยู่มันอยู่กับที่ไม่ได้ถึงอารมณ์อยากอยู่สบายๆอยากชิลๆมีเงินสักร้อยล้านนะฮะมาแล้วอยากจะไปเที่ยวหรืออยู่เฉยๆอะไรแล้วเงี้ยคือความใฝ่ฝันนะครับแต่ความเป็นจริงมันตรงกันข้ามเลยล่ะมัน หาเงินก็ได้น้อยนะมันจะแบบถ้าเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแล้วมาหักลบกลบหนี้แล้วนะครับมันอาจจะยังไม่ค่อยเหลือสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าจะเกิดขึ้นนะฮะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณได้อยู่ใน อนาคตที่ดีกว่าเดิมนะครับเรียกว่า โลกยุคใหม่มันกำลังจะเกิดนะครับทั้งธุรกิจใหม่เกิดขึ้นหลายอย่างหรืออาจจะเป็นระบบรูปแบบอะไรใหม่ๆนะครับในการทำงานในการบริหารหรือว่าในทีมใหม่ๆหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองอะไรก็ตามนะครับที่จะบังเกิดขึ้นมันจะทำให้คนราศีกรกฎนะครับได้เปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะไปอยู่หนึ่งในโลกแห่งอนาคตที่งานที่คุณทำเนี่ยมันจะเจริญรุ่งเรืองและสามารถพอที่จะเลี้ยงตัวเองหรือยั่งยืนได้นั่นเองนะครับมันจะมีอาชีพบางอาชีพหรืองานบางงานหรือตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับที่มันรอวันเหี่ยวเฉา นะตามสถานการณ์โลกแล้วก็ตามดวงเมืองของมันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นกรกฎจะไม่ใช่เป็นคนล้าหลังหรือกรกฎจะไม่ได้เป็นคนที่แบบอยู่ขบวนสุดท้ายไม่ใช่ครับคุณจะ ติดอยู่ในหนึ่งขบวนหรือกลางขบวนนะครับที่พอจะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับฉะนั้นผมเลยบอกว่า ช่วงสามเดือนนี้อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะมันจะเปลี่ยนแปลงก็ตามแล้วสิ่งที่ทำได้จากนี้ไปนะครับใครที่ทำงานอะไรก็ตามควรที่จะมีทีม ควรที่จะมี ผู้ใหญ่สนุนสนับสนุนนะครับถ้าหาได้นะควรต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ มีการช่วยเหลือเราได้นะครับ หรือมีการปฏิสัมพันธ์นะครับ ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณยังไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องไปพึ่งพาผู้ใหญ่ท่านใดนะครับ ยิ่งดีใหญ่เลย คือคุณต้องรีบไปคุยไปใกล้ชิดนะฮะ แต่ไม่เกี่ยวกับการเฉลี่ยนะ อืม คุณไม่ได้ไป ประจบประแจงอยู่นะฮะ กรกฎจริงๆ ถ้าจะประจบประแจงอะทำได้นะครับ อืม แต่ว่าไม่ชอบ อืม และที่สำคัญคือในช่วงจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวช่วงปีหน้าอาจจะเป็นการปรับอีกรอบนึงนะครับ นอกจากว่าปีนี้ถ้าใครที่มีการปรับเปลี่ยนชีวิตแล้ว เดี๋ยวปีหน้าจะมีการปรับอีกรอบนึง แต่ผมให้ สาม เดือนนี้เน้นย้ำว่าคุณต้องมี connection ที่ดีขึ้น มีจะเป็นทีม เป็นหัวหน้า เป็นลูกน้องที่พอไว้ใจได้ คือคุณต้องสะสมขุมกำลัง แล้วก็สะสมกำลังพลของเราเองนะครับ ในยามที่เหมือนกับต่างดาวมาเยือนในอนาคต คือโลกมันจะเปลี่ยนแปลงงานของตัวเราเอง อาจจะต้องพึ่งพาอาศัย ผู้ใหญ่คนนี้ หัวหน้าเก่าคนนั้น เพื่อนร่วมงานคนโน้น ลูกน้องทีมนี้ คือเดี๋ยวมันจะมีการแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เด่นชัดนัก เราผมจึงแนะนำว่าคุณต้อง เชื่อมสัญญาณทุกสายทุกเส้นทางนะครับ ใกล้ชิดกับทุกส่วนทุกฝ่ายทุกแผนก และทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อืม คือเป็นมิตรกับทุกคนให้ได้ เดี๋ยวเถอะเวลาที่อีกไม่นานด้วยนะ อาจจะเป็นช่วง เดือนธันวามกราอะไรเป็นต้นไปด้วยนะ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือหรือขออ่าให้พึ่งพานะครับ พึ่งพากับผู้ใหญ่หรือใครบางคน เราก็จะได้ไม่เคอะเขินไง เพราะว่าช่วงตุลาพฤศจิกาเราเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มสนิทกันนะกับหลายคนแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ นี่บางทีเรารู้ดวงอนาคตมันทำให้มัน ทำอะไรก็ตามมันก็ไม่ติดขัดนะครับ เพราะเราเราไม่ได้แบบอยู่ดีไม่ได้คุยไม่ได้เจออยู่ดีไปขอความช่วยเหลือใครเลย มันก็แปลกๆถูกไหมวันดีคืนดีอยู่ดีก็โผล่ไป วันไม่ดีคืนไม่ดีหรือว่าช่วงที่ไม่มีปัญหาอะไรคุณก็ไม่โผล่ไปบางทีมันก็น่าเกลียดเนาะฉะนั้นช่วงอย่างนี้ไปจำไว้นะครับออกสังคมเพิ่มขึ้นให้ได้ ข้อทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไม่ชอบข้อสองติดต่อเพื่อนเก่าที่งานเก่าหัวหน้าเก่าหรือใครที่เราพอที่จะคุยได้บ้างนะครับใครที่ช่วงหลังๆห่างเหินกันไป หลายๆคน ไปตามคุยส่ง ข้อความไปนะฮะสวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์ <laughs> อะไรเงี้ยเนาะ คือนะอย่างน้อยมันก็เป็นน้ำใจเนาะผมเราไม่ได้ดูว่าไอ้ข้อความมันคืออะไรแต่เราดูว่าน้ำใจที่เขาระลึกนึกถึงมันดีนะครับฉะนั้นอย่างน้อยช่วงนี้ก็เชื่อมสัมพันธ์เชื่อมสัญญาณเป็นพิเศษหน่อยนะครับใครที่ทำใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็จะบอกว่า อาจจะได้ช่วงเดือนธันวามกรานะครับมันจะเด่นในช่วงเดือนธันวามกราคือปลายปีเดือนสุดท้ายกับต้นปีนะครับมากกว่าช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเพราะฉะนั้นสองเดือนนี้ถ้ามีปัญหามีอุปสรรคมีความวุ่นวายมีความเครียดวิตกกังวลช่าง ช่างหัวมัน แก้เป็นเรื่องๆไป อย่าทุกข์อย่าวิตกอย่ากังวลมากเกิน อย่าเพิ่งรีบโมโหฉะกับใครเลย หรืออย่าเพิ่งรีบโมโหออกจากที่ทำงานเก่าเลย อันนี้ไม่ได้ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นด้วยวิถีชีวิตจากนี้ไปของเรานะครับ โอกาสและจังหวะในเรื่องงานย่อมดีขึ้น แต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวายอยู่ใน สอง เดือนตุลาพฤศจิกายนนี้ ตั้งรับดีๆ รับแรงกระแทกดีๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผ่าตัดองค์กรบริษัท หน่วยงานทีมงาน แล้วก็เรื่องของ สายอาชีพของเราอะไรเหล่านี้นะครับ หรือว่าเราอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ ในเรื่องงานที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการกระโดดจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแบบนี้นะ อืม จะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับ บางคนทำงานราชการมันจะเปลี่ยนอะไรได้หนาแล้วมันเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรหนาอาจจะคุณอาจจะเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนฝ่ายอะไรพวกนี้มันอาจจะยากถูกไหมครับ บางครั้งอาจจะอาจจะเป็นการที่คุณโดนไปนั่งทำงานโต๊ะอื่นก็ได้อะไรคือนี่ก็เปลี่ยนแปลงในรูปแบบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนด้วย เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ในราศีกรกฎเหมือนกันนะฮะ ก็เกิดวันที่คนละวันที่ บางคนคนละเดือนนะฮะ บางคนเกิด แล้วแต่ว่าเดือนอะไรหรือคนลัคนาอะไรนะครับ หรือว่ามันเกิดปีพศอะไร หรือว่าบางคนเกิดนักษัตรช่วงจุลคารทองอะไรมันก็แตกต่างกัน แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคล้ายๆกันคือความเปลี่ยนแปลงในสองเดือนนี้แน่นอน แล้วความลงตัวมันจะเกิดในเดือนสุดท้ายแน่นอนนะครับ หรือต้นปีหน้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่เกษียณอยู่นะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ระวังเรื่องงาน บางคนเกษียณแล้วอยากทำงานอะไรนะฮะ ก็ให้รู้ว่าอุปสรรคในการหางานหรือว่าทำงานนะครับ อยู่ในช่วงสองเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าอารมณ์หงุดหงิด อย่าสติแตก อย่าให้ใครมาจุดระเบิดให้หัวร้อนไวขึ้นนะฮะ อันตรายในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็อย่าตัดสินใจอะไรแบบ ปุบปับฉับพลันนะครับ ขอให้เก็บไปคิดสัก สาม สี่ ห้า วันหรือสักสัปดาห์หนึ่ง หรือว่าปรึกษาคนหรือคุยระบายกับคนที่เราเข้าใจ เข้าใจเรา แล้วก็ระบายให้กับคนที่เราไว้ใจอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวมันจะมีมุมมองอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าคิดคนเดียวนะครับ ห้ามคิดคนเดียวนะ สองเดือนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมา แม่บ้านครับที่เป็นแม่บ้านนะครับ มีนะเยอะนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนทำงานอย่างเดียวนะ แม่บ้านก็เป็นงานนะครับ ในช่วงนี้สิ่งต้องระมัดระวังคือมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวใช้จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัวมากกว่าปกติในช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้ อะไรที่ยังไม่จำเป็นที่ต้องใช้จ่ายก็เบรกไว้ก่อน แต่อะไรที่แต่อย่าแบบกัดก้อนเกลือกิน พอที่จะกินทุกมื้อได้ก็กินทุกมื้อ อย่าไปแบบฉันต้องประหยัด ฉันต้องประหยัดอย่างเงี้ยมากเกิน เดี๋ยวมันเครียดนะครับ พอเครียดแล้วมันเกิดผลพวงอะไรตามมา มันไม่คุ้มกันนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นแม่บ้านนะฮะ ระวังของหายนะ มันจะมี ดวงที่ทำให้ของหายนะครับ แต่ถ้าหายอะไรหายมาก่อนแล้ว เดี๋ยวคุณจะเจอในช่วงสามเดือนนี้นะ ของมีค่าบางอย่างที่หา หายไปนานคุณจะหาเจอนะครับแล้วก็งานที่เป็นใครที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับในช่วงนี้ระวังลูกเจ็บตัวป่วยไม่สบายนะครับในช่วงสามเดือนนี้เป็นพิเศษดูแลใกล้ชิดด้วยนะฮะสิ่งหรืองานที่เราทำอะไรอยู่เนาะ แล้วก็ใครทำงานบริษัทนิดนึงนะฮะในช่วงจากนี้ไปคุณอาจจะหงุดหงิดกับหัวหน้าหรือผู้ใหญ่หรือใครบางคนที่เข้ามาแล้วทำให้เราไม่สบายใจนะครับอืมก็ อารมณ์ใจเย็นๆดีๆแล้วกันระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษผมห่วงอย่างเลยช่วงนี้มันมีดวงที่จะแบบปี๊ดแตกนะฮะก็ต้องระวังมากๆหน่อยแล้วก็เรื่องลูกน้องบริวารนะครับในช่วงนี้ยังเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีน่าจะไหว้วานให้ไปทำอะไรก็ตามนะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยังสูงยังพอที่จะใช้งานได้แต่ก็ต้องใกล้ชิดในสิ่งที่งานที่คุณหรือคนที่คุณไว้ใจด้วยนะครับอย่าไว้ใจใครมากเกินนะครับแล้วก็เรื่องการติดต่อการเจรจาต่อรองนะครับในช่วงจากนี้ไปจะมีอุปสรรคก่อนโดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาพฤศจิกามีปัญหามีอุปสรรคก่อนแล้วจะแก้ได้ฉะนั้นถ้าอยู่ดีๆมันมีปัญหามีอุปสรรคถูกเลื่อนนัดผิดนัดถูกอะไรก็ตามให้ กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาแก้ปัญหาอีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีใหม่ๆนะครับอย่าใช้วิธีเดิมนี่แหละแล้วจะแก้ได้นะครับ โดยรวมครับคนราศีกรกฎการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็ในช่วงสองเดือนแรกนี้คือตุลาพฤศจิกาจะมีความวุ่นวายหลากหลายอย่างบางคนตกงานเลยนะหรือบางคนอาจจะถูกลดเงินเดือนนะครับอะไรก็ตามนะครับแต่เดี๋ยวช่วงเดือนธันวามกราหรือต้นปีนะครับคุณก็จะมีความมั่นคงหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วไปอยู่ได้ที่งานใหม่ส่วนใหม่แผนกใหม่หรือบางคนได้อาชีพใหม่อะไรแบบนี้ด้วยนะครับนั้นประคองดีๆสองเดือนอย่างนี้ไปแล้ว ประคองทรงดีๆอย่าปี๊ดแตกแล้วก็อย่าเพิ่งรีบใช้อารมณ์นะครับแล้วปลายปีที่สุดกับต้นปีหน้าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานของเรานะครับขอลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ